ว่า อย่างเราขอยกเป็น study นะคะลูกน้องหัวหน้างานของเราเนี่ยชื่อน้องน้อย น้องน้อยเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาเดินมาที่ทำงานเนี่ย เดิมเขาเคยเดินปากแดงมาตั้งแต่ปากซอยนะคะ มั่นใจคุยตั้งแต่ป้อมยามยันโรงอาหารคือคุยตลอดแต่พอมาวันหนึ่งเราสังเกตฝ่ายบุคคลมาบอกว่าเขาไม่มีความสุขเขา ไม่ค่อยอยากมาทำงานพออบรมอะไรก็ไม่ค่อยมีสมาธิ เราก็เลยเรียกเขามาคุยที่คลินิกแก้หนี้ เราก็ถามปัญหาเขาว่าเขามีปัญหาอะไรทำไมความสุขของเขาหายไป เขาก็เล่าว่าตัวเขาเนี่ย ไปพลาด ไปเข้าในส่วนของ เล่นแชร์ค่ะซึ่งทุกคนก็เป็นปัญหาระดับชาติของทุกบริษัทอยู่แล้วคือมี ห้ามเท่าไหร่ว่าอย่าเล่นแชร์ห้ามไปหนี้นอกระบบก็สุดท้ายก็ห้ามไม่ได้ก็ไปแอบมีแชร์ใช่ไหมคะคราวนี้ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเราจะช่วยเขายังไง เพราะถ้าเราไม่ช่วยเขาก็ต้องออกไปนอกระบบใช่ไหมคะ
โอ้ แป๊บนึงนะ
ตัวน้องน้อยเนี่ย
ตั้งหลักกัน
เราก็ไล่ไปมากขึ้นก็คือตัวเจ้าหนี้อะค่ะ
อาจารย์ไหม อาจารย์ไหม
เขาเป็นพนักงานของบริษัทด้วย คราวนี้เราก็เลยเชิญเจ้าหนี้ของน้องน้อยเนี่ยมาคุยว่า ขอให้ช่วยเหลือคนนี้ด้วยการไม่มีดอกแล้วได้ไหมให้หยุดดอก แล้วก็เราเคลียร์แบบเนี้ยไล่คุยทีละคนทีละคน ก็คือจากวันนั้นถึงวันนี้3 ปี ในส่วนของกรรมการบริษัทเนี้ยค่ะมีการส่วนลงมาช่วยผลักดันให้เขาหลุดหนี้ได้ มันไม่สามารถจะแก้ได้ถ้าไม่ใช่ระดับบริหารลงไปจริงๆอะค่ะ ซึ่งประโยชน์ของการที่ได้เข้าโครงการอันนี้นะคะก็คือ พนักงานได้ปลดหนี้อะค่ะได้ปลดหนี้จากสิ่งที่เขาไม่สามารถจะออกจากวงวนนี้ได้เลยอะแล้วก็ไม่ต้องหนีโดยการลาออกเพราะสุดท้ายแล้วก็จะเสียคนดีๆแบบนี้ไป เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เราต้องไปแก้ที่ต้นตอ อันนี้เป็นรางวัลที่บริษัทได้รับมาเรื่อยๆนะคะก็เป็นด้านความปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีโครงการจีนที่เราไปเข้ามาด้วยนะคะเรื่องอบรม เรื่องการเงินก่อนที่เรามาแก้หนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มีโอกาสได้ร่วมแชร์ให้บริษัทต่างๆฟังนะคะสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 11 นะคะ พี่เลี้ยงที่ช่วยทีมบุคคลทีมคณะกรรมการทั้ง8เนี่ยได้แบบเข้มแข็งแล้วก็จนมีโอกาสได้รับรางวัลในครั้งนี้นะคะ ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ APK Furnishing พาราวูดจำกัดนะครับ ที่ผู้บริหารใส่ใจนะครับ ลงไปล้วงลึกนะครับของพนักงานว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ทำการแก้หนี้ให้กับพนักงานได้นะครับ อันนี้หลายหน่วยงานเป็นนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ ขึ้นอยู่กับการสังเกตนะครับของพนักงานของเราด้วย ถัดจากนี้ครับจะเป็นบริษัท Lucky Flame จำกัดครับ จะได้มาแชร์องค์ความรู้นะฮะว่าจากที่ได้ทำโครงการแซบหรือ Happy Workplace มาแล้ว มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Lucky Flame จำกัดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอภิชาติปานทองนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานและการอาชีพนะครับ วันนี้ก็ต้องขอเสนอในเรื่องของผลการดำเนินการกิจกรรม Show and Share นะครับ ขออนุญาตอยู่ด้านล่างนะครับ จะขอใช้เวลาอย่างกระชับนะครับ โอเควันนี้จะมีนำเสนอด้วยกันทั้งหมด 5 หัวข้อนะครับ ในเรื่องของประวัติบริษัทมาตรฐาน การรับรององค์กรที่มีการดูแลระบบ Healthy Organization